สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องรายการสวรรค์ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับไปเริ่มกันเลย พวกเจ้าเป็นใครกัน เจ้าเปียก วันนี้เจ้ากล้าหาญมาก พลังของสองคนนี้เกินค่าเฉลี่ยของผู้เข้าร่วมเส้นทางวิญญาณไปแล้วพวกเจ้าไม่ใช่ผู้ที่มา มีส่วนร่วมในเส้นทางวิญญาณ ใช้โอกาสนี้แหละวิ่ง ข้าจะถ่วงเวลาไว้ให้เองหัวหน้า โจมตีตึง รับได้ง่ายๆเลยครับด้วยมือเปล่า อะไรนะเขาจับดาบข้าด้วยมือเปล่างั้นเหรอ หืม รับไปซะตึง เหือ หัวหน้า <coughs> หัวหน้าเป็นอะไรไหม พวกเจ้าอย่าต่อสู้กับพวกเขาเด็ดขาด สองคนนั้นเกินความสามารถของพวกเราไปแล้ว พวกเจ้าเข้าใจไหม ตอบคำถามข้ามา ว่าไข่นั่นอยู่ที่ไหน อยู่ที่ บอกความจริงพวกข้าพวกเขาไปเถอะ พวกเราไม่สามารถรับมือพวกเขาได้หรอก หัวหน้า ไข่นั่นอยู่กับเด็กสองคน แล้วมันก็ฟักออกมาเป็นสัตว์วิญญาณแล้ว โอ้มันฟักแล้วหรือสองคนนั้นอยู่ที่ไหน สองคนนั้นเดินไปทางทิศที่อยู่ข้างหลังของพวกท่าน ถ้าพวกท่านรีบตามไปน่าจะสามารถจับพวกมันทัน ขอบใจสำหรับความร่วมมือ แล้วพวกข้าได้ไปได้หรือยัง อย่ารีบสิ ข้าจะมีของขวัญให้กับพวกเจ้าอยู่ ของขวัญของขวัญอะไร ของขวัญของพวกเจ้า ก็คือการที่จะได้เป็นหุ่นเชิดของพวกข้ายังไงล่ะ ไม่ไม่ ใช่ช่วยด้วยช่วยข้าด้วย แล้วก็มีไอ หมาป่าเออเสือหัวลุกมาครับหัวไฟลุกมาครับ ว้าวเปลวไฟของเสือดำพวกนี้อลังการจริงๆ ถ้าข้าเอาพวกมันมาย่างคงอร่อยแน่ๆ เจ้านี่เห็นอะไรก็เป็นอาหารทั้งหมดเลยจริงๆ เมียว เฮ้เฮ้ ข้าไม่ใช่คนที่อยากกินพวกเจ้านะ เจ้าสามารถทำมันเป็นมื้อเย็นให้ข้าได้ไหม หืม ไม่มีทาง นอกจากต้องสู้สินะ ข้า จะเสนอความต้องการ จะสนองความต้องการของพวกเจ้าเอง เตรียมตัวเป็นแมวย่างซะเถอะ ตึง ตีไหล่จะทำให้เนื้อนุ่มขึ้น ส่วนคอเนื้อมันจะเหนียวหน่อย ตึง ข้าลืมไปเลยว่ามีอีกหนึ่งตัว เร็วมาก กี้ กี้กี้ เอ๊ะ กรงเล็บมันเปลี่ยนไป โอ้ สุดยอดนะครับ สัตว์วิญญาณตัวนี้ ตึง มันจัดการเสือตัวใหญ่ได้ด้วยทีเดียวเลยนะครับ มันตัวเล็กมากแต่ว่า จัดการกับเสือดำด้วยการโจมตีเดียว ฟึบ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 ตีหัวลังกาโชว์ด้วยนะครับ สัตว์วิญญาณตัวนี้พิเศษจริงๆ ฟู่อยู่น่ารักจัง เจ้าช่างวิเศษจริงๆ เจ้านี่เก่งจริงๆเลยนะ เออ จากนี้ไปข้าจะเรียกเจ้าว่า เสี่ยวม่าน ฟู่ อือหือ เย่ เราได้ไข่มุกวิญญาณมาเพิ่มอีกยี่สิบเม็ด แบ่งกันคนละครึ่งละกัน หืม เส้นทางวิญญาณนี่ มันมีขนาดที่ใหญ่มาก เราเดินทางมาครึ่งเดือนแล้ว เรายังไม่มี ไม่ถึงหนึ่งในสามของระดับนอกสุดเลย เฮ้เฮ้นี่เจ้ากำลังฟังฟังข้าอยู่หรือเปล่า เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อเดินเล่นนะ จริงจังหน่อยสิ